แล้วผมมันเปียก
อ่ะไม่ใช่แล้ว นี่หนูเห็นไหมแม่นี่
มันตาย
มันเป็นหรือตายวะ
ตาย
โอ้ยน่าจะไม่รอดแล้ว
ไม่ได้สองตัว เชื่อถือใครได้บ้างว่าน้ำลึก นี่ไงน้องตัวเล็กมาก
ไหนนะ
น้องน่าจะคิดนะ
โอ้ยมีหอยตลับด้วย
เราดูแค่ว่ามัน
ที่ขึ้นไว้เนาะเอ๊
ตัวเล็กอะ
เอาไปเลย เอาไปปล่อยที่บ่อที่บ้านต่อ
อุ้ยเดี๋ยวน้องมีหอยพิษมาด้วยสุดยอด นี่ไง หาต่อมันต้อง
นี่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 
เดี๋ยวมันจะ
ไปแล้ว
ยอด
ไปจริงๆ
อุ้ย หอยโดดนะคะทุกคนโยนหอย โยนหอยกลายเป็นหอยโดด ที่ตกอุ้ยนี่ไงแต่อันเล็กนิดเดียวเอง
มันปักเนาะ นี่อ้าวไม่ใช่
เรา คนดี
หิน
ไปไหนไม่ไป เขาเดินไปถึงนู่น
ที่แม่นู่นถึงร่องน้ำมาอย่างนี้เลย
ทีหลังเราก็หาตามดินเนี่ยไม่น่าไปงมเลยเปียกหมด
เดินรอบนี้แล้วก็กลับ
ไม่รู้แล้วแต่ความพอใจของเขา
โอ้โหนี่ไง
อ๋อได้อยู่ตัวนึงละรอดไหมเนี่ย
นั่งเล่น
มันยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย หรือดินเป็นดิน
น่าจะต้องเปลี่ยนที่แล้ว
โอ้โห หนี ได้อีกแล้ว มันก็แค่
ไม่แล้วเราก็หาแต่ตรงนี้เลยนะ ดูแค่ว่าตรงดินมันมีแล้วก็อยู่ตรงนี้นั่งเฉยๆอะที่เดิมอะ นี่ไง
มันก็แค่เหมือนเสียบไว้เฉยๆเองนะใช่ไหมเนี่ยมันอยู่อย่างนี้เองเนี่ย
มีคนแอบมาเสียบไว้
ไม่มันอยู่อย่างนี้แหละ
เดี๋ยว
อันนี้อ่ะ
งานส่งฟรีขนาด
ให้เลย อันนี้หอยตลับแต่มันยังเล็กอยู่เลย
ไปทางนี้กันเออ เก็บไว้
อ้าวนี่มันรากไม้
เจ๊มันหนีออกมาอุ้ยนี่ไง อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว เย่
เออ
นี่ไงเราไม่ควรงมไปทั้งตัวนะ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ เนี่ย เออดีไม่ใช่ เอา ปลดเอาลูกของเธอไป โอเคเธอ
ควรอยู่ข้างๆ
ฉันปล่อยเธอไปก็ได้ มัน
ได้อยู่ได้อยู่ตัวใหญ่อยู่นะ
ไม่อยู่ วัน โอ้ยนี่ไง
เออ แม้ว่ามันตัวใหญ่นะอยู่ฝั่งนี้น่ะ
อุ้ยนี่ไง อะไรวะเนี่ย นี่นะ เราไม่ควรไปงมแบบนั้นเลยนะ <laughs> มันเปียกเฉยๆ โอ้แล้วไปไกลได้นะ
อ๋อ มันจะไปเดินไปเรื่อยๆกับปลาไปร่องน้ำ
เว้ยเนี่ย มันดินอยู่
อืม
แต่อันนี้อันเล็ก
ไปรอบนี้ไม่เจอเลยเว้ย
มันอันเล็กอะปลามันทิ้งก่อน มันอันเล็ก
อันเล็กสะสมกันไป เล็กน้อยเล็กใหญ่ เนี่ยผัดเหมือนผัดหอยลายอร่อยอยู่นะ